Sorry, didn't say sorry. Emotions knocked me down, down. I think you're funny. That day, hearts compounding steady. Maybe.
อร่อยไหม
อร่อย
หมายถึงชาเขียวอะ
อร่อยอร่อย ลองซื้อส้มตำไปกิน
อืม
เพราะเธอทำนั้นเป็นมื้อ
ชุดที่เรากินราคาเท่าไหร่นะ
199
มีอะไรบ้างอะ มีหมู มีให้เลือกได้ว่าจะเป็นหมูหรือว่าเนื้อ แล้วก็จะมีพวกทะเล มีกุ้ง
นี่
มีปลา
ใช่
มีตับ มีพวกคาร์โบไฮเดรตได้ มีมาม่า เส้นบะหมี่ แล้วก็ ของทะเลผัก
ผัก น้ำซุปเลือกได้สองอัน
ลูกชิ้นต่างๆ แล้วก็น้ำซุปมีเลือกได้สองฝั่ง เราเลือกเป็นซาเต เป็นเครื่องเทศ
ฮ่องกง
ฮ่องกง กับน้ำซุปกระดูกหมู ธรรมดา และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นซุปหม่าล่า 199 บาท น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
บอกว่าเธอต้องกินอันนี้เพราะว่าเส้นบะหมี่เขามันเป็นเส้นแบนๆแบบนี้ทำเอง อร่อยนะเว้ย
มันมีเฉพาะที่นี่เหรอ
เราก็ไม่รู้อะแต่เราเคยกินที่นี่ <laughs> ที่อื่นก็อาจจะมีอะแต่มันอร่อยดีนะ
อันนี้มันเป็นสูตรอะไร
ไม่รู้สิ
ใส่เลือดด้วย
แต่เขาทำเองไม่รู้แต่อร่อย
แต่เรากินเส้นเล็ก มีกุ้งแห้งด้วย
โอ้ลอง ใช่ลองสั่งนี้มากินเดี๋ยว
โอเค อร่อยไหม
อร่อยดิกินทุกครั้งเลย
อืม
กินซะหน่อย
สุพรรณ ถิ่นมีก๋วยเตี๋ยว
มันใช่ป่าวะ <laughs> เราก็ไม่รู้คนอื่นเขากินอะไรกันอะแต่มาอะไรเรากินมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเด็ดบางปะหมอ
แต่ไม่มีชื่อร้านหรือเขามี
ต้องขับรถจากกรุงเทพมากินเลยนะ
ขนาดนั้นเลย
เราเนี่ย เฮ้ยดอกไม้เต็มเลยอ่ะ กลิ่นเอสเปรสโซ่มาเลย
ชอบทานน้ำหอมนะครับ
ค่ะ
ครับผม
เธอเอาอะไร เราอันนี้
เอาเลย
แล้วเธออะ
ไม่กินกาแฟ
มีอย่างอื่นเนี่ยโกโก้
โกโก้เย็น โกโก้เย็นครับ มาแล้ว
อ่า อ่ะ อืม น้ำมะพร้าว อร่อยอะ
มันอันเดียวกับที่เป็นตก
ที่ขอนแก่นอะเหรอ
เอาหมดแบง
อืม
เป็นกาแฟมะพร้าว
เออเออใช่อันนี้เขาก็ใส่น้ำมะพร้าวแล้วก็ใส่กาแฟลงไป
ดูเรา
เอาไว้บ่ายๆต้องลองชิมเค้กสตรอเบอรี่เค้ก อืม อร่อยนะ ตรงนั้นมีสะพานด้วย
เดินไปดิ มีน้ำมีปลาด้วย
จริงปะเนี่ย
อ้าวไปอย่าง ตกใจ
โนโนโนตรงนั้นมี
ถ้ามาตอนคืนน่าจะมีไฟ
ไม่มี
มี
น่าจะมืด ระวังนะ
เพราะว่ายน้ำเป็นอ่ะ
แต่ก็ไม่อยากเปียกปะ
มาลงลอง จะลองเดินข้ามดิ
เหมือน เดี๋ยวนะ ดูแลด้วยนะ ดูแลด้วย <chuckles>
ไม่มีไฟ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นมาดิ เอาทีละคนดิ โอ้
อยู่กลางน้ำเลย
อ๋อ มันเป็นซุ้มแบบ อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่ากระโจมเฮ้ยซุ้มอะไรเหรอ
อะไรกระโจมเหรอ อินเดียแดงปะ
เก่าจัง
ก็โดนฝนไง
เราข้ามฝั่ง
มีต้นข้าวโพดด้วยอะ ไฮ
อ๋อ
บาย <laughs> อย่าชนนะ
ไหวเปล่า
โอก้าปั่นไหวไหม
ไหว ไม่ทันเหมือนกันไอเอ็มเร็วมาก
ไม่เป็นไร ค่อยๆไป น้าเอ็มไปไหนแล้ว
นี่ไงไปทางไหนวะเอ็ม
โอ้
ปั่นเร็วไม่ได้นะจะแซงหลัง
<laughs> แทงหลานไม่ได้นะ
จักรยานด้วยกันอ่ะ ได้ไหม ไปเลยไปเลยไปเลย
ปั่นเลย เก่งมาก
เรารู้กันไม่
ได้ไหม ปันอุ้ยโซ่หล่นโซ่หล่น อ๋อได้แล้ว โฮก้าเหนื่อยไหม <laughs> เข้าป่าเข้าป่า ไป
นิดเดียวนิดเดียว ขึ้น มาต้องแรงดันเบาๆ เนี่ยทำเงี้ย เนี่ย แค่นี้ เนี่ย
โฮก้าลอง
ไม่เอาแบบที่พี่เอ็มสอน ยืนนะยืนนะ เออขากว้างๆย่อขาทำตัวเตี้ยๆ เออ พอจะไปข้างหน้าก็เอาขาซ้าย ลง เอาขาซ้ายลงดัน
ลง
เออทำตัวเตี้ยๆทำตัวเตี้ยๆทำตัวเตี้ยๆไว้
เกือบแล้วเกือบแล้ว ไม่ธรรมดา เลือดแรงเลือดแรง <laughs>
เตี้ยๆเออย่อตัวเตี้ยๆย่อเตี้ยๆด้วยย่อเตี้ยๆ
โอ้
ยืนฝั่งนู้นนี่โฮก้าต้องยืนทางซ้ายยืน โฮก้าต้องยืนอย่างนี้เวลาจะขึ้นต้องยืนอย่างนี้ต้องให้สเก็ตอยู่ข้างหน้าตัวอย่างนี้ นี่
อยู่ฝั่งนู้น
เนี่ย
เวลาเลี้ยว
ย่อเตี้ยๆเตี้ยๆ
รองเท้าเขานี่สุดจริงเลย
รุ่นอะไรเหรอ
<laughs> รองเท้ารุ่นอะไรคะ
มัน
เรื่องทางลูก
รองเท้าคล้ายๆ Converse อ่ะมัน แวนไนกี้อะไร ปีหนึ่งใส่ 3-4 คู่ไม่ไหวอ่ะก็เลยแบบ
อ่า
ฟิล่าโอ้โห นี่วัยรุ่นยุโรปนี่ว่า
<laughs>
รสนิยมดีนี่ว่า
โอ้โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ใช่
โอ้ย
ตัวเตี้ยๆทำตัวเตี้ยๆเอาขาหลังลงก่อน เออ แต่ผลว่าตอนวิ่งขึ้นไปมันเป็นแกบที่มันเบา
สุดเหรอ
สุด
จมมาดิ
โอ
เย้
้
อันนี้มันเรียกน้ำพริกอะไรนะอร่อยมากเลย
น้ำพริกแมงดา
แมงดา
อันนี้ปลาช่อน
แมงดาคือตัวที่เหมือนเป็นแมลง
ไม่ใช่เป็นแมลง
This is a story of boy meets girl.
Sorry, didn't say sorry. Emotions knocked me down, down.